สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาพบมาพบสนุกคือเก่าที่ส่องสนุกสาวลาวพี่น้อง วันนี้สนุกกะสิมาเฮ็ดกินยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเนาะมื้อนี้ สนุกสิมาแกงอ่อมหอยเนาะพี่น้องกลับไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะว่าสิแซ่บบ่เนาะตอนนี้สนุกกะสิมาตัดก้นหอยเนาะพี่น้อง ตัดก้นหอยจูบพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่ามันจะกินสบายเนาะ คันห้ามาต่อยก้นมันกินยากพี่น้องเอ้ย มันสิไปได้จูบเนาะ แกงหอยจูบจังแซ่บได้พี่น้องเอ้ย กันจิ้มแล้วบ่แซ่บ ตัดแบบนี้พี่น้องนี่เนาะหอยโหลสนุกก็ตัดนะพี่น้อง ไม่ได้กินแต่เหิงเลยเนาะพี่น้องสนุกก็ได้ มันนี่สิแกงผัดกะกากเลยพี่น้อง หายากก็ได้เพื่อจะได้กินนี่พี่น้อง หาเสียน้ำขี้ดินขี้ดอนเนาะนกก็ได้ ตัดก้นมันพี่น้อง ผู้บางคนก็บ่ตัดเนาะแต่สนุกตัดได้พี่น้อง ตัดจังกินแซ่บ เอ้อ ช่างข่าวตานี่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้หนาวเนาะพี่น้องเอ้ย แต่น้ำหมอกแห้งแห้งสงสัยเศร้าเลยไปจัก แดดนะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ตัดก้นหอยแล้วที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่เนาะมันคือสิประมาณนี้พี่น้อง สนุกก็สิใส่หม้อลงไปข้างใส่ไฟแกงเนาะพี่น้องบ้าน แหละไปเบิ่งตอนแกงกันเลย ตอนนี้ก็ข้างหม้อใส่ไฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง โอ้ยตั้งนั่งกันอยู่ใช่ แกงหอยเด้อพี่น้อง หน้าพี่แล้วเนาะ มาเด้อเนาะใครอยากแกงหอยน้ำสนุกกันเลย หน้าพี่เลยพี่น้อง โอ้ พี่พอลลี่สนุกนอน กองเนี่ยพี่น้องเอ้ยฟูฟูเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องใส่เนาะพี่น้องสิมีดอกแค่แหละ ไผ่เลยไผ่อีตู่พี่น้องเอ้ย ผมไม่น่าใส่เนาะมัน มากินข้าวสารน้ำสนุกเด้อเนาะวันนี้ พอลลี่ พอลลี่พอลลี่พอลลี่ มันนี่คือสีแดดแห้งพี่น้องเลย เบิ่งเทิงผ้า ไม่ได้มีลมจักดีเลยพี่น้อง เฮ็ดจิงปิ่งอยู่เนาะ พดเลย พอลี่พอลี่ พอลี่ นอนคักแท้ นอนคักอะไรพี่น้องเอ้ย พอลี่ <laughs> รับคัก ติ่ง ปวดแล้วพี่น้องบัด เอาต้องขลุ่นดูๆเนาะพี่น้องย่านเขาเบื่อติดหม้อ มันผดชะนุจังสิเอาในใส่เนาะพี่น้องให้มันผดแห้งก่อนเนาะ จะเอาเครื่องมาใส่ น้องเอ้ยผดคักอะไรบ้านนี่เนาะป้าต้องผดผดคักบัวเลย สนุกกับสีเอาดอกแคลงก่อนพี่น้องมันมันผดแล้วเนาะ ไผ่ตู้นี่สิใส่น้ำลังนะพี่น้องเอาดอกแคลงก่อนเนาะ แกงห้อยสิดอกแคพี่น้องมันนี่ ไผ่บ่เคยสนุกกับสิเคยเอาเนี่ยเนาะ ไผ่เลิศที่ใส่น้ำลังเนาะพี่น้อง เอาใส่มันออกแล้วแหละพี่น้องเอ้ยดอกแคกะ สนุกเอาใส่มันออกแล้วเนาะมันไม่ได้คมเลยพี่น้อง หักไว้ ตอนนี้ก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องไปไปกินข้าวน้ำสนุกเลยเนาะวันนี้ นี่ก็แกงห้อยสุกไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง โอ้หอมขนาดพี่น้องเอ้ย เก้าได้หมดไหนได้ แม่ของสนุกยังไม่ทันออกมาเนาะอ่ากินข้าวมาหน่อย
เอาไปเอาไปจีบ สบายดีมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวพี่น้องมัน มันไม่เจียมเลย
จะจีบบ่
เจาะก้นเลย
แต่เขาจะจีบ
อ่าต้องแซ่บดิ แซ่บพี่น้องเอ้ย จะนกเปลี่ยนใหม่กับทานนั่ง
อืมแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ ผัดไทยใช่เหรอ
แซ่บเลย
ผัดไทยพ่อใหญ่
ไอ้บ่
มาเลย ใช้ยายเนี่ย เล่นอีแม่
ไอ้แม่อยู่เฮือนแหละ
อืม
อยู่กับยาย
เจ้าหน้าที่เขามา พอสนุกออกมาเลยเนาะพี่น้องขับรถ มามากินข้าว ป้าแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย บ่กินเถิงแล้วไก่หอย
ของเหนียวเนาะ
อืม มั้งเพแล้วนะพ่อเอ้ย มันเพแล้ว
กินข้าววะ
พี่ดิ หอยกลัวเอาแซ่บ
อืมหอยจีนก็ได้
ตัดเกือบใช้ก็บ่ได้
จะเกิดไปโคนเนี่ย
แม่เด้อกินข้าวเด้อ
เอาหอยมาใส่
ให้ไปครัววานเนี่ย
แม่ยังบ่ได้กินอีกอย่างนะ
น่าจะเอามาให้ กินแกงหอยกระแซ่บดีพี่น้องเอ้ย เพชรปากกระแดงเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกับสิก็จบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังให้เสียงให้ใจให้สนุกนะเด้อเนาะได้สั่งคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะเด้อเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวเนาะ ไปเลยพี่น้องสบายดีสวัสดี